สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกับผมต้น Perfect Score กลับมาดูกันต่อกับฟุตบอลวันนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานะครับสองวันติดๆ วันนี้เองผมเองก็หยิบยกมาเหมือนเดิมนะครับสองคู่เป็นรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับ แต่สำหรับพี่ๆคนไหนอยากได้เพิ่มหรืออยากได้มากกว่านี้ตามไปสนุกด้วยกันได้เลยในกลุ่มใหญ่รวมเซียน เก้าหนึ่งหนึ่ง สปอร์ตครับ แอดมาที่ ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าตามเสื้อนะครับที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ได้เลย หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลย อย่างที่บอกครับว่าในกลุ่มไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับยังมีเหล่ากูรูชื่อดังมากมายอยู่ในกลุ่มและทีเด็ดของทุกคนก็อยู่ในโน้ตกลุ่มด้วยเข้ามาแล้วนะครับตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกจะเตะเวลาตีสองนะครับเวสต์แฮมเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลสำหรับเจ้าบ้านเวสต์แฮมเนี่ยผลงานก็ดูกระเตื้องขึ้นมานะครับเล่นกันพอใช้ได้อยู่เจ็ดนัดหลังสุดนะครับรวมทุกรายการชนะไปถึงสี่เกมเสมอหนึ่งแพ้สองเกมเท่านั้นส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านช่วงนี้ก็เล่นกันดีด้วยนะครับอันดับสิบห้าของตารางมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มผู้เล่นพร้อมลงสนามวันนี้ครับมีทางด้านของอันโตนิโอปาเกต้าและดีเคนไลท์นะครับสำหรับทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลเพิ่งตบแมนยูมานัดที่แล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ผลงานรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับสิบนัดรวมทุกรายการชนะไปถึงห้าเกมเสมอไปสองหลุดแพ้แค่สามเกมเท่านั้นส่วนผลงานการเล่นเกมเยือนครับช่วงหลังมาเนี้ยดูแผ่วแต่ก็ดูไม่ได้ขี้เหร่อะไรผู้เล่นในวันนี้ครับที่พร้อมลงสนามมีทางด้านของอิซัสบูโน่กิมาไดนะครับและทางด้านของเจคอบเมอร์ฟี่สำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีเหมือนกันนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะเทียบฟอร์มกันในตอนนี้ผมมองว่าเป็นนิวนะที่จะดูดีกว่านะครับแต่วันนี้ให้จิ้มได้เลยที่เวสต์แฮมครับผมมองว่าเจ้าบ้านวันนี้ยันไหวไม่แพ้แน่อีกอย่างครับนิวเองฟอร์มดีกว่าผมมองว่าอาจจะเปิดมาดูเบาไปสักนิดนึงไม่ค่อยชอบนะครับรอสดชื่นได้เลยสำหรับคู่นี้สำหรับคู่ที่สองครับเตะเวลาตีสองเหมือนกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยเพิ่งไปแพ้นิวมานัดที่แล้วสองประตูต่อศูนย์ผลงานรวมเนี่ยยังดูดีอยู่นะครับสิบนัดรวมทุกรายการชนะไปถึงเจ็ดเกมเสมอไปหนึ่งนัดหลุดแพ้แค่สองเกมเท่านั้นส่วนผลงานการเล่นเกมในบ้านครับเอาเรื่องจัดๆนะเล่นโคตรโหดเล่นโคตรดีแพ้ยากส่วนมากจะเก็บชัยชนะอย่างเดียวนะครับผู้เล่นในวันนี้ที่พร้อมลงสนามมีทางด้านของแรดฟอร์ดมาซิยาลและแอนโทนีนะครับจะขาดก็แต่ทางด้านของอีลิกเซนที่มีอาการบาดเจ็บและทางด้านของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่งของพวกเขานะครับที่ติดโทษแบนส่วนทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดผลงานก็ยังดูทรงๆอยู่นะครับไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่สิบนัดนะครับรวมทุกรายการหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอไปห้าชนะสี่เกมส่วนผลงานเกมเยือนช่วงหลังครับดูแผ่วแต่ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับหนักเสมอตามฟอร์มเลยผู้เล่นพร้อมลงสนามมีทางด้านของอีวานโทนี่ไบรอันอิมเมอร์โบและทางด้านของเดซินวานะครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเหมือนกันนะครับแต่ในวันนี้ครับจิ้มได้เลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถึงแม้ว่าอาจจะแพ้มานัดที่แล้วแต่วันนี้เล่นในบ้านผมมองว่าเอาชนะได้แค่ไปลุ้นเม็ดสองให้มันอิ่มก็เพียงพอแล้วนะครับรอเยี่ยมโป้กันได้เลยต้น Perfect Score ขอติดดาวคู่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดขอสรุป สอง คู่ที่จัดให้นะครับมีทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนอยากได้เพิ่มหรืออยากได้มากกว่านี้ตามไปสนุกด้วยกันได้เลยนะครับแอดมาที่ ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าตามเสื้อที่ผมใส่ได้เลยหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์รับรองว่าสดชื่นนะครับและเยี่ยมโป้กันแน่นอนจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้เชียร์บอลด้วยความสนุกเยี่ยมโป้และรับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคนฝากกดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ